ถ่ายตอนที่อาบีนั่นน่ะเสียดายตัวเองนี่แหละหนูน่าจะมาไลฟ์เลยแล้วก็ทำแกล้งอยู่เฉยๆ
มีคำถามแล้วอยู่ในใจแล้ว
เออเพราะว่าฝ้าอาบีคุยกับฝ้าไง
พรุ่งนี้ก่อน
คนทั้งหลายที่ไม่มีพระบัญญัติพระบัญญัติก็อยู่ในใจ ในในในโรมพูดถึงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดอีกข้อหนึ่ง
พระบัญญัติอยู่ในใจ
เออ พระเจ้าเลยตัดสินคนในโรมบทที่เท่าไหร่ก็บทที่
บทที่สองเลยปะ บทที่สองเลย
บทที่สองเนี่ย
อืม
เขาตั้งแต่ข้อสิบสองมัว คนที่มีพระบัญญัติพระเจ้าก็ตัดสินโดยพระบัญญัติคนที่ไม่มีพระบัญญัติก็พระบัญญัติอยู่ในใจอ่ะโดยจิตสำนึกของเขาอ่ะ
ฮารุโมะ
ใช่ไหม
อันนี้เขายังไม่ได้เอาแท้
เออ แล้วจะหาว่าไม่มีพระบัญญัติได้ยังไงรักษาพระบัญญัติไม่ได้ยังไง
ใช่เพราะว่า
รู้
ขนาดเลย
เพราะว่าข้อที่สามก็บอก
คงไม่มีจิตสำนึกอยู่แล้วว่าจะไปฆ่าคนก็รู้ว่าฆ่าคนไม่ดีอ่ะ
อันนี้ผม
หาว่าทำไม่ได้เพราะคุณละเมิดเองอ่ะเว้ย
พูดคำ
ว่าไง
หรือไม่ได้
คนทั้งหลายที่ไม่มีธรรมบัญญัติและทำบาปจะต้องพิจารณาโดยไม่อ้างธรรมบัญญัติ และคนทั้งหลายที่มีธรรมบัญญัติและทำบาปก็ต้องมีโทษตามธรรมบัญญัติเพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้นหาใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่
อืม
คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหากที่พระเจ้าทรงถือว่าเป็นผู้ชอบธรรม
เพราะอะไรเพราะเมื่อกี้เอาพระบัญญัติใส่ไปในใจคุณแล้ว
ใช่
อ่า
ในฮิบรูอ่ะใช่ไหม
อืม
คุณหาว่าไม่มีพระบัญญัติไม่ได้คุณเชื่อพระเยซูแล้วเหรอ
ใช่
อืม
หลังจากนั้นพระเยซูมาตายบนกางเขนแล้วเอาพระบัญญัติใส่ไว้ในใจแล้ว
อืม
ใช่อ๋อ
เออ
ไม่จำเป็นฉันต้องบอกให้คุณว่า
มันมี มัน มัน
มาเชื่อเพราะคุณเชื่อพระเยซูคุณก็มีพระบัญญัติแล้วใช่ไหม
มันอยู่ใน มันอยู่ในข้อที่สิบห้าไง
ขนาดไม่เชื่อพระเยซูยังมีพระบัญญัติอยู่ในใจ
เออ
เออเนี่ย
ใช่
เพราะเขารู้ว่าการฆ่าคน
มียังมีจิตสำนึกว่าฆ่าคนผิดแน่
ผิด อ่า
เนี่ยมาอยู่ในข้อที่สิบห้าไง
แต่เรามันละเมิดเอง
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อะไรอะไรอ่ะอ่านดิ
คำตอบเนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่า เดี๋ยวอ่านต่อเมื่อกี้มาเลยเนาะเมื่อเมื่อชนต่างชาติซึ่งไม่มีธรรมบัญญัติได้ประพฤติตาม ธรรมบัญญัติ โดยปกติวิสัย
ใช่
คนเหล่านั้นแม้ไม่มีธรรมบัญญัติก็เป็นธรรมบัญญัตินะให้ตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่มีธรรมบัญญัติก็ตามเขาแสดงให้เห็นว่าหลักความ
นี่เห็นไหม
ประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขาและใจสำนึกผิดชอบก็เป็นพยานของเขาด้วยความคิดเห็นขัดแย้งต่างๆและ ของเขานั้นนั่นแหละจะกล่าวโทษเขาหรืออาจจะแก้ตัวให้เขา ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษาความรักของมนุษย์ด้วยพระเยซูคริสต์ทำนี้ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าประกาศนั้นได้ประกาศนั้น
ทุกคนที่เชื่อพระเจ้าต้องมีพระบัญญัติอยู่ในใจเพราะพระเจ้าเอา
อยู่ในใจอยู่แล้วเพราะว่า
พระ ธรรมบัญญัติใส่ไว้ในใจแล้ว
จิตสำนึกในความดีและความ
ใช่
สำนึก
ชอบใช่ไหม
เป็นจิตสำนึก
ในฮิบรูบทที่เก้า
พระองค์พระองค์
ใช่
ใช่
จะลึกไว้ในใจทุกคนแล้วไม่ว่าคนจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อ
ใช่
เหลือคุณก็เป็นตัวหนังสือของพระคริสต์
ความสำนึกในความดีความชั่วก็อยู่ใน
โดยไม่
จิตใจ
ฆ่าคนหรือไม่เป็นพยานเท็จหรือว่า ต้องรักษาวันสะบาโต
อืม
เราจึงจะเป็นตัวหนังสือของพระคริสต์ได้ที่เปาโลบอกว่าให้เราเป็นตัวหนังสือของพระคริสต์
ใช่ ทำได้ไม่ใช่ทำไม่
ความจริงหมาย
เพราะว่า
ได้
ถึงว่าธรรมบัญญัติสิบประการเนี่ยมันทำง่ายเหมือนกันนะอาบีเหมือนที่อาบีบอกว่า
เหมือนกับข้อเมื่อกี้ที่เราอ่านไปบอกว่า ให้เราดำเนินชีวิต
เราจะฆ่าคนเหรอ
ถ้าเรารักพระองค์อ่ะเราก็
อืม
อะไรเงี้ยเหมือน
ต้องดำเนินชีวิต
อืม
ที่อาบีบอก
ตามที่พระองค์
ใช่
เหมือนตามพระองค์อ่ะ
นั้น
เราจำเป็นต้องฆ่าคนใช่ไหม
เราจึงต้อง
อืมอาบีบอกว่า
ถ้าไม่มีพระบัญญัตินะฉันฆ่าคนก็ไม่ผิดใช่ไหม
รักษาพระบัญญัติ
ใช่
อ่าใช่
ถ้าถ้า
ถ้าเขาอ้างว่าเขารักษาพระบัญญัติไม่ได้เอาอย่างนั้นก็สั่งคุณไปฆ่าคนคุณก็มีพระบัญญัติอยู่ในใจคุณก็ไม่ฆ่าดีอ่ะ
เนี่ย ก็ ก็อย่างเช่นว่าถ้าถ้าสมมุติว่า
เออใช่ <laughs> ใช่
ถ้าไม่สามารถที่จะรักษาพระบัญญัติได้นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องไปฆ่าคนด้วยใช่ไหมเราต้องไปลักขโมยใช่ไหม
ฆ่าแล้วไม่ผิดใช่ไหม
ถ้าเราไม่ลักขโมยเนี่ยมันจะไม่ได้เลยใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม
อ่า อืม
เราทุกคนต้องลักขโมยใช่ไหมเราต้องต้องฆ่าคนใช่ไหมเราทุกคนต้องลบประเวณีใช่ไหม
ถ้าไม่รักษาพระบัญญัติ
ถ้าวันนี้เราจะบอกว่าเออเราไม่ได้เป็นคนขโมยนะ
อืม
ไม่ได้เลยเชียวหรือเราต้องผิดข้อที่แปด เพราะเราต้องเป็นคนขโมยเพราะว่าเราทำไม่ได้เพราะบัญญัติสิบประการ
อืม อืม อืม
เพราะพระบัญญัติว่าห้ามขโมยเราต้องขโมยครับเพราะเราทำไม่ได้
นี่ฝืนเจตนาตัวเองเนี่ยเมื่อกี้นะว่า
ใช่ไหม คือเราทำดีไม่ได้เลยใช่ไหมวันเนี้ย
ในว่าเราทำดีไม่ได้งั้นเราต้องขโมยครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถทำตามพระบัญญัติได้ไงเราต้องขโมย
เออแต่ว่าวันนี้ที่เราไม่ทำเพราะอะไร
เพราะว่าพระ ก็ทำได้แล้วไง
เออเพราะว่าเรามีจิตสำนึกไงเพราะเราทำได้ไงถูกไหม
เออ ทำได้แล้วไงใช่ไหม
เพราะเราทำได้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเราทำตามพระบัญญัติไม่ได้
วันนี้เราไม่ได้ครับ เออ
ก่อนในพระคัมภีร์ว่า
พูดไม่ได้
คนที่มาจากพระเจ้าไม่ทำบาปไง
เออ
เออ
คนที่ทำบาปไม่ได้มาจากพระเจ้าอ่ะ
มาจะมา
มาจากซาตานนะเว้ย
มาจากมาร
ใช่ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้พูดอะไรนะอยู่ใน
โอ้คนนี้
ในหนึ่งยอห์น
หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสี่หรือเปล่า
มีอีกประเด็นหนึ่งนะที่จะถาม
หนึ่งยอห์นเดี๋ยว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 
เดี๋ยวอ่านอ่าน
แต่เก็บไว้ก่อน
ไปทีละประเด็นไป
อ่านอ่าน
เก็บไว้ก่อนแต่เก็บไว้ก่อน
ทีละประเด็นเหนื่อย
เดี๋ยวอ่าน
ไปตามไม่ทัน
อ่านดูว่า
นี่เนี่ยหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่แปด
อืม
หนึ่งยอห์นบทที่สามนี่แหละเออข้อที่แปด
ผู้ใด ผู้ใดทำบาปมาจากมาร
ผู้ที่กระทำบาปก็มาจากมารเพราะว่ามารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรกพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมารผู้ใดบังเกิดจากพระเจ้าผู้นั้นไม่กระทำบาปเพราะว่าสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่กับผู้นั้นและเขากระทำบาปไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดจากพระเจ้า
การทำบาปก็คือผิดพระบัญญัติอีก
เห็นไหม
ข้อที่สี่
ใช่ไหม
อ่าบาป
บอกว่า
โอ้โห
คือการผิดพระบัญญัติ
ผู้ที่กระทำบาปก็ประพฤติผิดธรรมบัญญัติบาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติ
อืม นี่ไง
นั่นแหละผิดข้อเดียวก็เลยผิดทั้งหมดว่าไม่รักษาวันสะบาโตก็เลยผิดทั้งหมด
แล้ว ก็ก็ยัง ก็ยังอ้างพระบัญญัติขึ้นมา อืม
<laughs> เพราะว่าไม่รักษาวันสะบาโต
ไม่ ว่าฉันทำไม่ได้เนี่ยก็เลยผิดทั้งหมดด้วย
อืม ผิดทั้งหมดอ่ะ
อืมครับ
ความจริงเราก็ทำได้
ถ้างั้นคือสรุปว่ายังไงก็ต้องรักษาวัดพระบัญญัติสิบประการ
รักษาได้พระเจ้าบรรจุพระธรรม
ต้องรักษา
เรา
ไว้ใน
ได้
สามารถรักษา
ใจแล้ว
รักษาพระบัญญัติสิบประการรักษาถ้าจะ
ได้
ใช่เพราะ
รักษาให้ได้ก็รักษาได้
เพราะพระเจ้าไว้บรรจุไว้ในใจได้ไงเราอ่าน
อืม พระเจ้าบรรจุไว้ในใจแล้ว
ลองอ่านในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบข้อสิบเอ็ดถึงสิบห้าดูสิบอกว่า
แสดงว่าข้อข้อนี้คุณไม่ยอมรับใช่ไหม
เออเพราะว่า เพราะว่าพระบัญญัติซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้สำหรับท่านไม่ยากเกินไปและไม่ห่างเกินไม่ห่างเหินเกินไปด้วยมิใช่พระบัญญัตินั้นอยู่บนสวรรค์แล้วท่านจะกล่าวว่าใครจะ
ไม่ยอมรับเอง
ใครจะแทงเราขึ้นไปบนสวรรค์และนำมาให้เราและ กระทำให้เราได้ฟังและประพฤติตามไม่ใช่อยู่พ้นทะเลซึ่งท่านจะกล่าวว่าใครจะข้ามทะเลไปแทงเราและนำมาให้เราและกระทำให้เราได้ฟังและประพฤติตาม แต่ถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายมากอยู่ในปากของท่านและอยู่ในใจของท่านฉะนั้นท่านจึงกระทำตามได้เพราะพระเจ้าบรรจุไว้ในใจแล้ว
เอา อันนี้พระบัญญัตินะ
อืม
อันนี้พูดถึงพระบัญญัตินะพระบัญญัติหมายถึงพระคริสต์ไปอยู่ในโรมบทที่สิบอ่ะ
อืม อืม
ครับ
อ่านข้อที่ห้าเลยใครจะเอาพระคริสต์มาให้ฉันเนี่ยจะขึ้นสวรรค์เอาพระคริสต์จะลงนรกเอาพระคริสต์ก็คือพระบัญญัตินี่แหละ
อืม
อ่า
ในโรมบทที่สิบไปต่อข้อนี้
อืม
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันอยู่ในป่าอยู่ในใจ
ถ้าใครเชื่อ
อืม
ทำได้
พระเจ้าแล้วต้องมีพระบัญญัติโดย
ใครว่าทำไม่ได้
คือถ้ามีพระบัญถ้าเชื่อพระเจ้าจะต้องมีพระบัญญัติโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ อัตโนมัติไปเลย
ใช่
อืมอัตโนมัติ
ไปเลยไม่ต้องไป
อัตโนมัติ
อะไรแล้ว
คือไม่ต้องไปมี
<laughs> โดยอัตโนมัติ
โอเค
อย่าอ้าง อย่าอ้างว่าประพฤติตามพระบัญญัติไม่ได้ แล้วก็ไม่
อืม
คุณรับพระคริสต์แล้ว
ประพฤติ <laughs> คนละพระคริสต์แล้ว
คุณเชื่อพระเจ้าแล้วคุณไม่ไม่เชื่อพระแสดงว่าคุณไม่เชื่อพระเจ้า
แสดงว่าผมไม่เชื่อเลยพระเยซูคริสต์
คืนนี้พอยังเนี่ย
ฉันเป็นพยานเท็จ
เพราะพระเยซูคริสต์
พอยังหรือจะเอาอีก
พอยัง
ยังยังเอาอีก
หรือจะเอาอีกประเด็นหนึ่ง
อ่าพอละ
พอแล้วเหรอ
คืนนี้พอแล้ว พอแล้ว คืนนี้พอแล้ว
อันนี้พอก่อน
ดึกแล้ว
อืมดึกแล้วดึกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาทำบัญญัติให้ท่านลูกเลย
พรุ่งนี้ต่อ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาต่อนะ
อืม พรุ่งนี้มาต่อ
พรุ่งนี้ต่อธรรมบัญญัติ
ต่อให้มันจบ
เอาเรานะ
เสร็จสิ้นเสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
ผู้ผู้นี้นะจะจะให้คนคิดนะพระบัญญัติของนั้นเขียนไว้หีบในพระสัญญาใส่ไว้ในใจเมื่อกี้ว่าบรรจุในใจ
อืม
อืม
อ่า
แต่ถ้า
พรุ่งนี้อาจะทะลุใช่ไหม
เป็นกฎ ธรรมดาหรือว่ากฎของโมเสสหรือว่ากฎเนื้อหนังเขาจะไว้ข้างนอกแต่ถ้าเราทำนั้นเนื้อถ้าเราทำเนื้อหนังนะเราจะ
ธรรมบัญญัติจะเขียนไว้ข้างนอก
อืม
ทำข้างนอก
อ่า
อืมแต่ถ้าเราทำจิต
อ่า
เพราะว่าคนเขามาชอบทำ
วิญญาณ ตามตามเนื้อหนัง
คือสมัยนี้คนมาชอบทำตามอิสราเอลตามตัวอักษรแน่
อืม
ทำตามทำตามเนื้อหนัง
เออก็เลยเราเป็นหีบพันธสัญญาที่จุอ่าหีบ
ไม่ได้ทำตามพระวิญญาณ
บรรจุพระบัญญัติของพระเจ้า
พันธสัญญาของเจ้าพระทานจุไว้ในใจแต่ว่าธรรมบัญญัตินะเขียนไว้นอกหีบ
อืม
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 เพราะว่าคนสมัยนี้กลับไปทานเหมือนอิสราเอลฆ่าเถียวฆ่าสัตว์บูชาวันนี้ทานพิธีพวกนี้
อืม
ก็เลยทานข้างนอก
ทำข้างนอก
ข้างนอก
อืม ก็คือพฤติกรรมข้างนอกของเขา
ใช่
แต่
แล้วพรุ่งนี้ผมจะถามอาใช่ไหม
พฤติกรรมข้างนอกของเขาเขาทำแต่
ถือว่าเคร่ง
เออ
กด
ถือตัวว่าเคร่งแต่จริงๆแล้วไปประทับกระทำตามธรรมบัญญัติตามเนื้อหนัง
เขาไปทำเหมือนพวกยิวอ่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมรับพระเยซูเขาไปกลับทำพิธีกรรม
เหมือนพวกยิว อืม กลับไปทำพิธีกรรม
โอเคอันนี้
ใช่
พรุ่งนี้เราก็จะต่อ
เป็น ประเด็นที่เราจะมาพูดเรื่องพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้
ถึงพรุ่งนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะคือเรื่องการ
ก็เปล่าก็เปล่า
ไม่กินเนื้อสัตว์จะไปแผ่นดินสวรรค์ได้ไหม
เอาไปเป็นข้อๆไป
อืมเป็นพรุ่งนี้
โอ้พวกนี้นี่อันนี้ยิ่งง่ายอันนี้
เป็นประเด็นประเด็นไป <laughs> เรื่องนี้ยิ่งง่าย
เนื้อสัตว์นี่
เดี๋ยวเราจะคุยกันพรุ่งนี้นะครับโอ
อยู่ด้วยนะ
ถ้ามีฉลาดนะนะ
เคครับ
อยู่นะ
ถ้ามองมองด้วยจิตวิญญาณ
ฉลาฉลาดนะนะในใน
ไม่ต้องจะหาที่ลงไม่ได้
ในเอเฟซัสว่าในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบว่าให้ละทิ้ง ชีวิตดั้งเดิมนะนะ
เออ
ให้สร้างใหม่ตามอุปนิสัยหรือว่าสร้างใหม่ให้ไปตามพระฉายาของพระเจ้าคน
ตามพระฉายา
อืม
คนที่มีความเข้าใจนะ รู้ว่าพระชายาของพระเจ้าอยู่ในสวนเอเดนนู่น
ตอนที่พระองค์สร้างอาอีดา
อืม ตอนที่พระองค์ทรงสร้างเออาดัมกับเอ
ให้
อาดัมเอวา
ให้เปลี่ยนจิต
วา
นั่น
วิญญาณใหม่และจิตใจใหม่เหมือนการทรงสร้างตามพระชายาของพระเจ้านะถ้าคนฉลาดนะ
อืม
มอง
เขา
อืม
เห็นแล้ว
จะไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
อืม
เขามองเห็นแล้วว่าชีวิตในสวนเอเดนเนี่ย
เขาจะมองเห็นแล้วชัดเจน
เออเขาจะมองว่าสร้างตามพระชายา
ไม่มีไม่มีการกินเนื้อ
อืม
พระเจ้าทรงสร้างตามพระชายาพระเจ้าไม่ให้เขากินเนื้อ
อืม
ให้กินผลไม้หลังจากมนุษย์ทำบาปยังไม่อนุญาตให้กินเนื้อ
อืม
ไปปลูกผักกินอีก แล้วตรงนั้นทั่วโลกไม่มีก็เลยอนุญาตให้สัตว์สะอาด
กินสัตว์ที่สะอาด
อืม
แต่ถ้า กินกินเนื้อสัตว์ยังกินเลือดพระเจ้าจะทวนชีวิตแต่ทุกวันนี้กินเลือดหมดแล้วกินเนื้อสัตว์มันมีติด
อืม
อีกหน่อย
เลือดหมดแล้ว
อืม
ก็จะต้องทวงชีวิตคืนเขาหมด
พระเจ้าก็จะทวงชีวิตคืนจากเขาแหละ
แล้วพระเจ้าก็ให้บทเรียนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารกินเนื้อ
ครับ โอเค
ใช่เรื่องเนื้อสัตว์นี่ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย
สัตว์นะตายหมดเลย
ง่ายๆเลยพรุ่งนี้ค่อยคุยกันโอเคครับ
ค่ะ
ง่ายแต่ว่า
เขาว่าเขากินหมู
พี่น้องครับ
คนมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
อ่ะเอาหมูมาใส่ต้มเดียวนะเขาไง
อืม
ง่ายแต่ว่าคนมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันถูกปิดเอาไว้
เขา
โอเคแล้วค่ะ
มาคุยกันแค่นี้นะครับคืนนี้นะครับ
พระเจ้าอวยพรนะคะ
เพราะ
เจ้าพรนะครับ
ง่วงแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นนมัสการเช้านะ
ทุกคนนะครับ ตะกี้ไปมาเก่าด้วยนะ ในตีสาตัวของไปกูตัวนะตะกี้เก่าตัว
อุ้ย เราอัดไปชั่วโมงกว่าเลยเนี่ย
รถน้องเหรอ
ชั่วโมงกว่าเลยเราอัดไป
อาเย้งเสร็จสิ้นหรือยัง กดเสร็จสิ้นหรือยัง